สวัสดีครับเพื่อนครับเจอกับนนท์คนมนาเช่นเคยครับเจอกับอีกหนึ่งคันสวยๆนี่คือเจ้าตัว Toyota Fortuner ปี 2017 เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเกียร์ออโต้นะเพื่อนนะ นี่คือตัว V นะครับภายในจะเป็นสีน้ำตาลเดี๋ยวผมพาดูรอบๆคัน คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 144,000 ประมาณนั้นนะเพื่อนนะ ยางยังใช้อีกยาวๆนะครับยางนะครับ สวยงามมากยางปี 18 นะคันนี้ อ่ะพาดูเลย ด้านใน ตัว V มันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้หมดนะครับ เครื่อง 2.4 ก็โทนเดียวกันแต่ว่าต่างที่เครื่องยนต์นะครับเพื่อนออปชั่นคล้ายกันนะ นี่สวยงาม ผู้นั่งแถว 3 นะครับ นี่คือตัว 2.8 นะเพื่อนนะ นี่ครับ เครื่องยนต์ 2.8 สี บรอนซ์เงินนั่นแหละหรือว่าสีเทานะครับทั้งคู่อ่ะ ฝาท้ายออโต้ liftgate ครับก็เปิดไฟฟ้า นี่ ครับผมดูเลยด้านในสวยงาม ใครสนใจนะครับหาอยู่อยากได้เครื่องแรงๆก็ตัวนี้แหละครับ ขับนี่ไม่ต้องห่วงกำลังเหลือๆอ่ะมาดูภายในส่วนของห้อง คนขับผู้โดยสารนะครับ มาดูเลขไมล์จริงครับ 144,984 กิโลเมตรที่ใช้ไปเป็นธรรมดาเลยครับปี 17 นะ ปี 17 นะเพื่อน ใครสนใจนะครับในระหว่างนี้นะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้นะครับ หรือ inbox หรือ ทัก ไลน์นะครับผมปักไลน์ไว้ใต้วิดีโอให้ทุกคลิปนะครับอ่ะนี่ครับเอกสารปี 17 เครื่องยนต์ 2.8 177 ม้า ลำดับที่ 1 นั่นเพื่อนนะกุญแจมี 1 ชุดครับ นี่เลยกุญแจ ไปดูคานหน้ากันผมบอกเลยว่าสวยมาก น็อตไม่ขยับ มาดูเลย นี่ครับ ไม่มีรอยแกะเลยน็อตนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับคานสีเดิมๆหมุดเดิม เสียงเครื่องยนต์ ผมบอกเลยว่ามันน่าใช้มากๆนะครับแล้วส่วนของราคานะครับหลายๆท่านก็ผมขออนุญาตนะครับ ไม่สามารถออกสื่อได้ก็ โทรมาดีกว่าครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดรูปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือ inbox มาได้เลยสำหรับคลิปดีๆแบบนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ